โอ้ สุดยอด ตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ไหนนะ
Covent Garden นะคะ
อ่าฮะ
มันก็จะเป็นเหมือนเหมือนแบบ เขาเรียกอะไรนะ Apple Market
Apple Market
มันจะอยู่ใจกลางใจกลาง Covent Garden เลย
อ่าฮะ
ถ้าเกิดมาแถวนี้ก็ต้องมานั่ง
ที่ช็อปเยอะมากแถวนี้
เดินแถวๆนี้แหละ
ร้านร้านแบบอือหือ <laughs>
ถือถือเงินไว้เยอะๆนะ <laughs> ที่ช้อปปิ้งเยอะมาก
ถ่ายตึกให้คนดู อ๋อ อร่อยไหม ได้ไหม <laughs>
เห็นไหมจะเห็นแบบว่า อันนี้แบบว่า อร่อยแน่วันนี้
อร่อยแน่ใช่ไหม
อร่อยแน่นอน
โอเค
อันนี้มัดผมเตรียมตัวกินใช่ไหม
มัดมัดผมมากินแบบเตรียมกินอาหารบ้านเราแล้ว
เตรียมตัวกิน โอเค
ต้มแซ่บเด้อนี่เด้อต้มแซ่บ
ต้องแซ่บเด้อนี่เด้อ
ต้มแซ่บกระดูก ข้าวเหนียวเอาลุยเลยน้องหมู
โหหิวข้าวกินต้มแซ่บก่อนนะ
เอากินต้มแซ่บเลยเอากินเลย
ดูหม้อซะก่อน ดูหม้อพี่เขา
เออจัดการเลยจัดการเลย
โอ้ยข้าวเหนียวนะคะ ดูนะคะ
ข้าวเหนียวทำแบบนี้อันนี้
เขานึ่งแบบนี
อ๋อข้าวนึ่งแบบนี้
้ ดูนะคะ
โอ้โห
ว้าว
กับข้าวมาอีกแล้ว อันนี้เอ่อคอหมูเอ่อคอคอหมูย่าง
คอหมูย่าง ข้าวปุ้น
เออขนมจีนข้าวปุ้นนะ
อุ้ยพี่นี่ผมจะโซยอันนี้ก่อนนะ
เอาจัดเลยค่ะจัดเลยค่ะอ่ะอ้าว อือหือ อร่อยเนาะ
อร่อย
คอหมูย่าง
กับข้าวมาอีกแล้วค่ะ เดี๋ยวตำถาดมา ครบ
อันนี้คือสองคนกินนะคะ
เดี๋ยวตำถาดมาอีก พี่มี่กินแล้ว บอก ยกให้ดู
โอ้ สุดยอด โอ้ย
โอ้ยวันนี้
<laughs> สุดยอด <laughs> อ่ะกินเลยกินเลย
อร่อย ดู
อืม แซ่บแม่นบ่
ครับ สุด
อืม
ๆ เห็นไหมมีก้างปูด้วยเนี่ย
อืม
ลาวคาเฟ่นะคะ
อร่อย Lao Cafe London
อยู่ที่ Covent Garden นะคะ จะต้องมานะคะ
<laughs> โอ้สุดยอดอือฮึ
เพราะว่าร้านเขาอร่อยมากค่ะ มันอร่อยจริงๆรสชาติดีไหม
อร่อยเนาะ
อืม ไม่เผ็ด <laughs> ตำลาวสมใจพี่เอมมี่นะ อืม